ซื้อเครื่องมือมาใหม่ ใช้ดีคีมล็อก auto ปลดล็อกปลอดภัย ปลดล็อกง่าย auto ไม่มีที่ปรับ สามารถจับ ชิ้นงานได้ทุกขนาดบางๆอย่างนี้ เห็นไหมครับ จับได้ละ ปลดง่าย หรือจะหนาขึ้นมาก็ไม่ต้องปรับ แน่นหนา แน่นมาก จับง่าย ปลดง่าย จับได้ทุกขนาด เท่าที่ปากมันอ้าถึง แม้แต่จะจับคีมล็อกด้วยกัน เห็นไหมครับ แน่น จะบางขนาดนี้